สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเจนกธิดารัตน์ค่ะวันนี้นะคะหญิงนกจะเล่านิทานชาดกให้ทุกท่านได้รับฟังกันก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพราะว่าหญิงนกมีคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะให้คุณได้รับชมกันอยู่ตลอดเลยขอบคุณที่ติดตามนะคะเดี๋ยวไปติดตามนิทานชาดกกันเลยค่ะ นิทานชาดกเรื่อง โอ่งวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายผู้ยากไร้กับภรรยาอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ชายผู้นี้มีชื่อว่าอาเหลา ในบ้านของอาเหลามีปู่อาศัยร่วมอยู่ด้วย คุณปู่อายุมากแล้วไม่มีใครทราบว่าอายุของคุณปู่อายุเท่าไหร่ แม้ตัวคุณปู่เองก็จำไม่ได้เสียด้วย บุตรหลานที่ดีควรจะดูแลเลี้ยงดูบรรพบุรุษ แต่อาเหลาและภรรยานั้น ไม่ได้มีแก่ใจที่จะสนใจดูแล จัดหาอาหารการกินให้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น หนำซ้ำยังให้ทำงานหนัก แม้ว่าคุณปู่จะไร้เรี่ยวแรงแล้วก็ตาม อยู่มาวันหนึ่ง อาเหลา ขุดพบโอ่งเก่าในทุ่งนา โอ่งใบนี้น่าจะใช้เก็บน้ำได้ อาเหลาคิดในใจ จึงได้แบกโอ่งกลับบ้าน พอถึงบ้าน ก็ให้ภรรยาขัดทำความสะอาดโอ่ง พอดีแปรงหล่นจากมือหล่นลงไปในโอ่ง ในทันใดนั้นเองโอ่งก็มีแปรงเต็มทั้งโอ่ง ไม่ว่าจะเอาแปรงออกมามากเท่าไหร่ก็ตามในโอ่ง ก็ยังคงมีแปรงเต็มเสมอ เราน่าจะเอาแปรงไปขายที่ตลาดนะ อาเหลาบอกกับภรรยา อาเหลาเอาแปรงไปวางขายในตลาด ในไม่นานก็เก็บเงินได้มากมาย เมื่อมีเงินทองมากมายก็จับจ่ายซื้ออาหารรสเลิศและเสื้อผ้างดงามต่างๆมากมาย แต่ทั้งสองก็ไม่เคยนึกถึงคุณปู่เลยแม้แต่นิดเดียว อยู่มาวันหนึ่ง อาเหลา ทำแท่งทองหล่นลงไปในโอ่ง แรงหายวับไปจากโอ่ง อาเหลาใจหายวาบเมื่อมองเห็นโอ่งว่างเปล่า แต่ทว่าในนาทีถัดมาโอ่งวิเศษก็มีแท่งทองเต็มอัดแน่นอยู่แทน อาเหลาตะโกนเรียกภรรยาเสียงหลง มาดูอะไรนี่มาดูนี่นี่ไง เมื่อผู้เป็นภรรยามองเห็นทองอัดแน่นอยู่ในโอ่งวิเศษ เธอสุดแสนที่จะดีใจ อาเหลา ขนทองคำออกมาจากโอ่งวิเศษไม่รู้จบสิ้น อาเหลาสร้างบ้านหลังใหญ่ ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายประดุจเจ้าผู้ครองนครก็ไม่ปาน อาเหลาบังคับให้ปู่ตักทองแท่งออกจากโอ่งวิเศษเพื่อให้ทองคำนั้นขึ้นมาเต็มโอ่งอยู่เสมอ เมื่อใดที่พ่อเฒ่าพักหายใจ อาเหลา จะตะคอกดุด่าให้ทำงานต่อไป ต่อมาวันหนึ่ง คุณปู่พลัดตกลงไปในโอ่งวิเศษ ทองแท่งในโอ่งหายวับไปกับตา อีกไม่กี่อึดใจ คุณปู่ก็ค่อยๆปีนออกมาจากโอ่งวิเศษทีละคน ทีละคน เมื่ออาเหลากับภรรยาเห็นดังนั้นฝ่ายภรรยาก็กรีดร้องออกมาสุดเสียงว่า รีบทำอะไรสักอย่างสิก่อนจะมีคุณปู่ออกมาอีก อาเหลา จึงรีบหยิบพลั่วหวดใส่โอ่งวิเศษอย่างเต็มแรง โอ่งวิเศษแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่ก็สายเกินไปแล้วอาเหลามีคุณปู่ถึง6 คนในตอนนี้ แล้วอาเหลาก็ตะคอกดุด่าคุณปู่ทุกคนด้วยเสียงอันดัง แต่คุณปู่ทั้ง6หาได้เกรงกลัวอาเหลาไม่ คุณปู่ทั้ง6ช่วยกันขับไล่สองสามีภรรยาให้ออกไปนอกบ้าน อากาศข้างนอกบ้านหนาวมาก อีกทั้งยังคงมีลมพัดกรรโชกอีก ทำให้หนาวเข้าไปถึงกระดูก สองสามีภรรยาหนาวสั่น และเริ่มรู้สึกหวาดกลัว อาเหลาและภรรยาจึงเคาะประตูขอร้องและวิงวอนว่า ได้โปรดเถิดคุณปู่เปิดประตูให้พวกเราด้วย อย่าปล่อยให้เราหนาวตายอยู่ข้างนอกบ้านนี้เลย คุณปู่ในบ้านส่งเสียงตอบกลับไปว่า มีกี่ครั้งที่ข้าขอร้องความกรุณาจากเจ้าแต่พวกเจ้าไม่เคยรับฟังข้าเลย ได้โปรดเถิดคุณปู่เราทั้งสองสำนึกผิดแล้วแล้วก็เสียใจในการกระทำนั้นแล้วได้โปรดอภัยให้เราสองคนด้วยเถิด อาเหลาร้องวิงวอนเสียงกระเส่า ในที่สุด คุณปู่ก็เปิดประตูรับทั้งสองเข้าบ้านด้วยความสงสาร นับจากวันนั้นมาอาเหลาและภรรยากลายเป็นคนใหม่เอาใจใส่ดูแลเลี้ยงดูคุณปู่ทั้งหกเป็นอย่างดี